จู่ๆก็เกิดเรื่องดราม่าขึ้นโดยที่ชาวเน็ตไม่ทันได้ตั้งตัวเมื่อณัฐจุฑารัตน์ภรรยาของโชครถแห่ได้ออกโพสต์ข้อความในพื้นที่โซเชียลส่วนตัวแฉสามีว่าอีกฝ่ายนอกใจแถมยังดำเนินการแจ้งความนัทในข้อหาหมิ่นประมาททางด้านแม่สามียังมีการยุยงให้ทั้งคู่แยกทางกันจนกลายเป็นสงครามแม่ผัวลูกสะใภ้อีกด้วยทางด้านแฟนคลับก็ได้เข้ามาส่งกำลังให้กับฝ่ายนัทอย่างต่อเนื่องส่วนทางด้านโชครถแห่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์ภาพที่เจ้าตัวยืนอยู่หน้าสถานีตำรวจแต่ก็ได้ลบภาพดังกล่าวออกจากหน้าเฟซบุ๊กในภายหลังครั้งนี้ของจริงวินาทีณัฐจุฑารัตน์เซ็นใบหย่าโชครถแห่ณัฐจุฑารัตน์แฉต่อเคยจ่ายเงินเมียน้อยสองแสนแต่อีกฝ่ายอยู่ไม่เป็นณัฐจุฑารัตน์ประกาศเลิกครั้งที่สองโชครถแห่รอบนี้ถึงขั้นแจ้งความวินาทีณัฐโชคเซ็นใบหย่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้ได้ไม่นานล่าสุดทั้งณัฐและโชครถแห่ได้เคลื่อนไหวโดยการออกมาโพสต์วิดีโอในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งทั้งคู่นั้นได้ตกลงเดินทางไปเซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วและดูเหมือนความรักของทั้งคู่จะจบลงโดยไม่มีวี่แววจะ return อย่างแน่นอนและก่อนที่จะจรดปากกาเซ็นใบหย่าก่อนหน้านั้นณัฐได้เข้าไปตอบกลับในคอมเมนต์ของเพจดังผู้หญิงฮาร์ดคอร์ที่ได้นำประเด็นไปเผยแพร่โดยเธอลั่นวาจาว่าดีกันรอบนี้โกนหัวจบย้อนคำพูดช่วงรักเอยเตยหวานหากย้อนกลับไปจะเห็นได้ว่าทั้งคู่นั้นรักกันมากฝ่าฟันอุปสรรคมากมายกว่าจะมีกันและกันเพราะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฝ่ายชายนั้นถูกชาวเน็ตบูลลี่หนักมากและยังเคยวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาของโชครถแห่และด้วยความรักทำให้ณัฐจุฑารัตน์ไม่สามารถทนอยู่นิ่งได้จึงออกมาฟาดชาวเน็ตว่าผัวเราอาจจะไม่หล่อสำหรับคนอื่นแต่เขาหล่อที่สุดสำหรับเราค่ะนอกจากหล่อแล้วยังใจดี support ครอบครัวและเพื่อนฝูงเสมอยุคไหนแล้วยังล้อเลียนกันอีกเหรอหยุดบูลลี่หน้าตาแล้วหาสารบำรุงสมองและหัดเข้าใจโลกยุคใหม่บ้างผัวหน้าตาแบบนี้ happy ค่ะไม่เคยเป็นปัญหาของเราเลยแต่ไปหนักหัวคนอื่นเฉยร้อง